กับอะไรหนีบ หนีบอันนี้เดินเดินเดินอย่างเงี้ยโอ้ย ลุงคงเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นะครับ ดังนั้นคดีลุงเนี่ย ที่ผมที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะ ที่ลุงฝ่าฟันมาได้ทุกวันนี้เพราะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่แหละครับ ที่ท่าน ร่วมกันเมตตาร่วมกัน สนับสนุนสินค้า ลุงก็ ดีที่ว่าหาทางออกในการให้ได้มาซึ่งซึ่งค่าทนายเนี่ยก็คือการทำธุรกิจ ครอบครัวเล็กๆผ่านระบบ เอฟ ซี ดังนั้นท่าน ท่านเป็นคนดีมากนะ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นคนดีมากท่านไม่อยู่พอดีพอดีที่จะให้ครอบครัวนี้ฝ่าฟันอุปสรรคให้เขา พิสูจน์ตัวเอง ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เรื่องมันสลับซับซ้อนมาก ซับซ้อนจนงง คนโดนก็ยังงงอยู่ว่าโดนยังไงวะเนี่ย โดนก็ยังงง จนไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงอย่างที่ทราบนะ เมื่อมันถึงจุดนี้แล้วก็ ยังไงก็สามศาลแน่นอนนะครับสามศาลแน่นอน สามศาลต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมากครับ ดังนั้นฝากนะครับ ฝาก ผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตภัณฑ์ ทุกคนก็คงได้ใช้ผลิตภัณฑ์ละ นะครับ คือ จะรู้สรรพคุณของผลิตภัณฑ์ดีแล้ว เราไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ นะครับ เราจะหาว่าเราพูดเวอร์ บอกแค่ว่าแต่ละอย่างสุดยอด อ่าสุดยอดนะฮะ นี่แหละครับผมนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ สินค้า ยังสำคัญนะครับนะช่องผมเองก็อาจจะไม่ได้ อ่าเป็นถึงขนาดเป็นตัวแทนการค้า เพื่อจะทำย่งทำยอดนะครับผมก็คงไม่มีปัญญาทำขนาดนั้นเพราะว่า เอฟ ซี ผมก็ มีประมาณร้อยกว่าคน <laughs> ดูดูจากที่ที่มาดูให้กำลังใจผมนะฮะร้อยกว่าคนเองก็คงไม่มีพลังพอนะครับแต่ผมก็จะทำทุกอย่างเพื่อ เพื่อที่จะเป็นกำลังเป็นกำลังเล็กๆน้อยๆให้กับลุงป้า นะครับ ก็โปรโมทสินค้านะครับจากแอตติกี้ของเรานะครับก็จะ นำเพราะแอตติกี้เขาจะตามดูในช่องของแอดมิน นะของลุงป้านะครับว่าแต่ละวันเนี่ย แอดมินได้ ฝากโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับแอตติกี้ของเราก็จะนำมาบอกนะครับที่ช่องของเรานะครับ เช่น สบู่ทีพีสี่สิบกรัมนะครับนะหนึ่งก้อนนะครับหกสิบเก้าบาท นะครับสั่งห้าก้อนสามสามห้า สิบก้อนหกหกศูนย์ ยี่สิบก้อนหนึ่งสองแปดศูนย์บาทนะครับ นะครับ ห้าสิบก้อนก็สามหนึ่งนะครับสามหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ ร้อยก้อนก็คือ หกพัน บาทนะครับ นะครับ รายได้ต้องมาจากการขายสินค้านะครับผมนะครับ ส่วน รายได้เสริมเงินจากอากาศ ก็คือยูทูบเบอร์ เสียดายที่ช่องปิวทั้งสองช่องโดยโดยประหลาด มันเป็นการตัด เขาเรียกว่า ตัดทางเดินของรายได้ นะครับ ดังนั้นเมื่อลุงป้า มีช่องใหม่นะครับ ผมก็เลยพูดไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยช่องเดิมของลุงป้าเนี่ยมีคนกดติดตามอยู่ประมาณสี่แสนเกือบห้าแสน ตอนนี้ช่องปิวไปนานแล้วลุงป้าก็ทำช่องแล้ว ช่องมนโอมมีสี่หมื่น แสดงว่าคนหายเดิมทีช่องมนโอมมี สองแสนใช่ไหมฮะ สองแสนถ้าจำไม่ผิดเนาะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ได้สี่หมื่น คนหายไปอยู่แสนหก นะครับ ช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ สี่แสนเกือบห้าแสน ตอนนี้ได้ห้าหมื่นคนหายไป จากสี่แสนนะสี่แสนกว่าคนหายไปประมาณอ่ะตีตีเป็นสี่แสนนะกันกลมๆตอนนี้เหลือช่องป้าแตน Channel นะครับ ก็ผนวกช่องช่องใหญ่นี่แหละครับ เหลือป้าแตน Channel มีคนกด subscribe อยู่ห้าหมื่น แสดงว่าคนหายไปสี่อ่าสามหมื่นห้า เอ้ย คนหายไปสามแสนห้าหมื่น คนหายไปสามแสนห้าหมื่นหายไปหายไปในอากาศเลย account account ที่เคยอยู่กดติดตามลุงหายไปในอากาศ สามแสนห้าหมื่น แล้วเขาอยู่ไหนครับ อย่าบอกนะว่าไปดาวอังคารหมดแล้ว เราก็เลยช่วยประกาศหน่อยว่า เอฟ ซี ที พี ที่อยู่หลืบไหนของโลกนี้นะครับ ท่านจงโปรดรู้ว่า ต้องมาสนับสนุนช่องลุงป้า เพื่อจะเกิดผลผลดีสามอย่างหนึ่งก็คือถึงแสน sub ไม่ได้ให้มาถึง ไม่ได้ให้มาสามแสนห้าพร้อมกันหรอกครับคือมาทำให้ห้าหมื่นเป็นเป็นหนึ่งแสนก่อนได้ไหม เออนะครับหรือสี่หมื่นเป็นหนึ่งแสนกันได้ไหมทั้งสองช่องเพื่ออะไรครับยืนยันยืนยันช่องถ้ามีช่องปลอมเราจะได้ยืนยันว่าช่องจริงต้องมีเครื่องหมายถูกนะครับ มีช่องเดียว ชื่อนี้มีช่องเดียว นะ ประโยชน์แรกนะครับประโยชน์ที่สองก็คือ ลุงป้าจะต้องขายสินค้าและบริการนะครับ ของบริษัทมนโอมจะต้องโปรโมท ผ่าน YouTube หรือผ่านเพจ Facebook มีแต่ถ้าโฆษณามันชอบกีดกันด้วยนะ <laughs> นะ อันดับแรกคือต่อมาลุงทำกิจกรรมใดๆเนี่ยจะโปรโมทผ่าน YouTube ก็ถ้ามีคนดูแสนซับก็คาดว่าทุกกิจกรรมของลุงที่ประกาศไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทสินค้าก็จะเข้าถึง ลูกค้าได้ ได้มากกว่า คนกด ห้าหมื่น ถูกต้องไหมฮะ คนแสนซับมีโอกาสที่คนจะเห็นได้มากกว่า ห้าหมื่น แน่นอนเพราะมันจะเตือนไป กดติดตามอย่าแค่กดติดตามครับช่วยกดกระดิ่งสีดำ เพราะกระดิ่งสีดำบอกว่า ช่องนี้คุณเต็มใจที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์มีสมาชิกช่องนี้ช่องนี้จะทำอะไรไม่ว่าจะไลฟ์สดอัพสดอัพโหลดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเตือนท่านมาทันใด ก็คือพร้อมที่จะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเสมอ ไม่ใช่ว่ากดติดตามเฉยๆแล้วก็ลืมกดกระดิ่ง แสดงว่าทั้งปี ถ้าไม่มีปังปัง ปังหมายความว่ายูทูบเบอร์ มันหากินของมันเองถ้าเรา เปิดวิดีโอปั้งเดียวมันจะตีมันจะ ประมาณว่าหนึ่งนาทีเนี่ย มีคนเข้าไปดูกี่คนปุ๊บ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 แบบนี้ปุ๊บมันดันเลยมันดันให้เลย ถ้ามันดันเนี่ยมันจะเปิด ทุกด้าน เพื่อให้วิดีโอนี้ไปอยู่วิดีโอถัดไปของคนทั้งโลก หรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะครับมันก็จะดันพรวดเดียวเลยนะครับ ถ้าแบบนั้น ไม่ต้องเป็นสมาชิกก็เห็นวิดีโอครับ ไม่ต้องเป็นสมาชิกก็เห็นมันจะเปิดไปเลยถ้าทุกวิดีโอของทุกช่องนะฮะมันดันขนาดนี้เนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงครับ รับรองว่าสุดยอดนะครับ แต่ มันก็เปลือง เปลืองงบของเขานะครับที่มันต้องใช้เงิน ในการ ใช้เก็บข้อมูล นะครับผมจำได้ว่าวิธีการของเขาอัลกอริทึมเนี่ยใหม่เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันเหมือนคนเขายกตัวอย่าง มันเหมือนคน ออกหนังสือพิมพ์มา เช่นเราผลิตหนึ่งชิ้นเนี่ยเหมือนมันเหมือนคนรับหนังสือพิมพ์เพื่อจะไปแจก หน้ารถหน้าทางลงรถไฟอะ รถไฟฟ้าเนี่ย คือไม่รู้ใครหญิงชายหญิงแก่ชรา หัวงอกหัวดำมันหลับตา มันหลับตายื่นให้อย่างเดียว เพื่อให้มันหมดไวที่สุดหลับตายื่นให้ใครจะอ่านไม่อ่านมันก็ยื่นให้ยื่นให้ยื่นให้ หมดแล้ว แต่มันต้องใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลมหาศาลทั้งโลก ดังนั้นมันต้องลดค่าใช้จ่ายของมันนะครับ มันก็เลยใช้แบบ ให้เป็นไปไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าคุณเรื่องถ้าคุณพูดเรื่องเล่นหุ้น ต่อมามันจะขอ เอา เอาใบที่คุณจะโปรโมทเนี่ย เห็นคนใส่ชุดใส่สูทมาเหมือนคนจะเล่นหุ้นมันค่อยๆอย่างยื่นให้ มันไม่ให้สเปะสปะแล้ว ดังนั้นเราจึง เวลาเราไลฟ์เนี่ยเราจึงแคปชั่นว่าลุงลุงลุงพลป้าแตนลุงพลเฟรรี่เพราะว่าให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ถ้าคนค้นหาคำว่าลุงพลวิดีโอเรามันก็จะขึ้นปั้งขึ้นมาเลย มันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน วิธีการอธิบายมันเป็นอย่างนี้ เวลาจะจะอัปโหลดนะครับเขาบอกว่าอธิบายหน่อย นั่นแหละครับคือทำให้การค้นหาในเรื่องเดียวกันเนี่ยเราจะไปโปรปรากฏต่อหน้าเขาด้วย ส่วนเขาจะเลือกดูเราหรือไม่ก็อยู่ที่เนื้อหา หรือหน้าปกนะครับ แบบนี้เนาะ อืมนะทุกอย่างนะครับ ที่ พี่เหน่งพูดนะนะครับผมกลับมองว่า อ่ามันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในอนาคตแล้วก็มันเป็นไปตามกฎ ของธรรมชาติมันเป็นตามเป็นไปตามกฎของคุณธรรมมันเป็นไปตามกฎของ ระบบโซเชียลนะครับอะไรเขาก็มีกฎ ไม่ว่าจะเป็น ใครที่ผลิตเนี่ย อ่าก็จะเป็น เขาก็จะอบรมเขาก็จะบอกวิธีการทำเขาก็จะให้ เอา creator ที่เก่งๆเนี่ยมาเตือนให้เราไปดูเนี่ยแนะนำ creator ที่เก่งๆนะครับทำยังไง โอ้ย ผมจำชื่อไม่ได้ครับมันมีคนคนหนึ่งที่ได้เงินมากที่สุดในโลก ชื่ออะไรไม่รู้นะ คนดูเขาเนี่ยทีละเจ็ดสิบล้านวิว ยี่สิบล้านวิวหกสิบล้านวิว โอ้ จนเขาทำทำคอนเทนต์ด้วยการเอาเงินมาแจกครับ นั่งเครื่องบินนั่งนั่นนั่งนี่เล่นไปตรงนั้นตรงนี้เขาเอาแต่เงินแจกอย่างเดียวเลย เพราะเงินเขาเยอะมากก็ไม่รู้จะทำยังไง จากการทำ YouTube ผมจำชื่อไม่ได้นะไม่รู้ใครจำชื่อได้มั่ง นะครับ เข้าไปไหนก็ได้ นี่ถ้า ถ้ามันเจริญที่จะเดินทางไปดาวอังคารไอ้นี่มันต้องไปทำคอนเทนต์ที่ดาวอังคารจริงๆ <laughs> เขารวยจริงนะ มีใครจำได้ฮะมีใครรู้บ้างชื่ออะไรนะเก่งมาก น่าจะเป็นคนรับเงิน YouTube มากที่สุด นะ เออไม่ใช่เงินแค่ แค่ อ่าสิบล้านต่อเดือนมันมากกว่านั้น เป็นร้อยล้านต่อเดือนเลยมั้ง วิดีโอเขาหนึ่งทีมีคนรวดเดียวเนี่ย แป๊บเดียวสิบล้านวิวแล้ว นะครับ แล้ว คอนเทนต์เขาต้องยิ่งใหญ่ คอนเทนต์เขาต้องมหามหาการไปเรื่อยๆนะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจำชื่อได้ผมจะ ผมจะเห็นอยู่ผมกดติดตามเขาอยู่นะ คือเห็นคอนเทนต์เขาเลยโอ้โห มันสู้ไม่ได้นะฮะ คอนเทนต์เขาต้องเล่นระดับรัฐบาล <laughs> ต้องเล่น ต้องเล่นเกี่ยวกับเหมือนหน่วยงานราชการ นะครับ แบบยิ่งใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่าใครเห็นชื่อเขาหรือเปล่า นะ ขอบคุณมากครับสามร้อยสิบสามท่านนะครับเราก็มาพูดคุยกันนะครับตอนนี้พูดไปแล้วห้าสิบแปดนาทีนะครับจะถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ นะก็เห็น นะครับพี่พี่ปุ้ยบอกว่าอาจารย์แนวตั้งก็ได้นะมันมีโฆษณาอยู่นะอาจารย์ <laughs> นะ นะก็มีคนพูดหลายแบบนะบางอาจารย์ไม่มีโฆษณานะ เปิดการมองเห็นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่าคำว่า อ่าถามง่ายๆครับ น่าจะต่างตรงนี้ครับ ทุกท่านที่กำลังดูผมอยู่เนี่ยท่านเข้ามาเนี่ย มีคำว่าด่านไหมมันมีด่านไหมครับเจอด่านไหม ถ้าไม่เจอกด กดหนึ่งครับ ถ้าเจอกดสองครับ เจอด่านไหม อ๋อมีโฆษณาขอบคุณมากครับโอ้นะแสดงว่า เราก็ตกใจอะนะ นะครับ โอเคขอบคุณมากครับมีมีด่านมีด่านเออน่ารักดีนะ เอาคุณอารีรัตน์ไม่เห็นด่านนะไม่เห็นด่านนะครับ นะ แอดปุ้ยก็เลยมาบอกผมว่าอาจารย์มีด่านนะ อ่ามีมีด่านมีโฆษณานะอาจารย์นะ แต่มันเป็นการเปิดการมองเห็นจริงๆนะครับเปิดการมองเห็นจริงๆ แต่ผมลองดูนะคนดูผมสามร้อย อ่าสูงสุดเนี่ยสามร้อยกว่า ถ้าผมลงเนี่ย มันจะเตือนว่าวิดีโอนี้มีคนดูประมาณ หกพัน อ่า ถ้ามีคนดูเจ็ดร้อยขึ้นไปเนี่ย หนึ่งชั่วโมงมันจะบอกว่ามีคนดูประมาณ อ่าหมื่นหมื่นขึ้น หมื่นวิว ถ้ามีคนดูถึงถึงพันขึ้นเนี่ย ในประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าลงปุ๊บแบบแบบแบบแนวตั้งนะ ผมเคยเจอลงปุ๊บมันบอกว่ามีคนดูประมาณ สองหมื่นแปดพัน อู้ตกใจเลยนะครับ ตอนพีคๆนะฮะ <laughs> นะ ขอบคุณอาจารย์ที่ชัดเจนกับลุงป้าขอบคุณมากครับ ผมก็ขอบคุณลุงป้านะที่ไว้ใจอาจารย์นะ เพราะว่าตั้งแต่มีเรื่องที่ลุงจะปิดวาจาเนี่ยลุงลุงจะขอเมลผมก่อนเลยคือมีเบอร์โทรกันติดต่อกันตลอดนะฮะแต่ว่า แกลืม <laughs> แกก็อาจารย์ ขอเมลหน่อยนะ ก็ติดต่อกันนะจากนั้นก็ติดต่อกันมาตลอดนะครับ นะครับ นะเราก็จะไม่ไม่มีการทิ้งกันอยู่แล้วเนาะนะครับยัง เรา มีกันและกัน <laughs> นะมีกันและกันนะฮะ ก็ ไม่รู้นะนะครับเรามาอยู่ตรงนี้เราเราคิดว่าถ้าเราไม่จริงใจเราไม่มาอยู่หรอก นะครับถ้าจะบอกว่ามาเพื่อเงินมันก็เงินก็ได้แทบไม่ได้แล้วนะฮะพวกเรา แต่เราอยากเห็นเขา เป็นผู้บริสุทธิ์ในที่สุดนะที่เขาอยากพิสูจน์ตัวเองนะ แต่ยังอีกสองด่านนะครับ ต้องใช้เวลาและใช้เงิน และใช้ความรักความเข้าใจ นะครับเราต้องไม่ทิ้งเขาปลุกปลุกปลุก ปลุก เอฟ ซี ที พี นะครับ ถ้าท่านเป็น เอฟ ซี ที พี แล้วท่านไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เลยแสดงว่าท่านพลาดละ ต้องถึงแสนภายในสองสัปดาห์ ต้องถึงแสนซับภายในสองสัปดาห์นะ ต้องโปรโมตต่อไปนะครับ ต้องโปรโมตต่อไป ต้องกระจายกันออกต้องบอกต่อ บางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ว่า อาจจะมีคนยังไม่รู้ว่ามีช่องนี้ก็ได้ นะครับ เราต้องบอกต่อนะครับ ขอบคุณมากครับแอดเรืองฤทธิ์เนาะขอบคุณครับที่ยังดูผมอยู่ แม้จะบางวันก็ไม่ถึงร้อย บางวันก็ไม่ถึงร้อยร้อย ร้อยคนก็ไม่เป็นไรนะนะครับ จริงๆผม ผม ทำอาจำแทบได้แล้วที่ประจำก็คืออยู่ประมาณร้อยกว่าคนนะฮะ ต้องขอบคุณมากนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันปิดกั้นอะไรนักหนา <laughs> นะ YouTube ปิดกั้นนักหนานะเดี๋ยวผมพยายามนะฟังพี่เหน่งแล้ว พี่เหน่งเขาบอกว่า YouTube มันชอบ มันชอบช่องที่อัพอัพมากๆ <laughs> อัพเรื่อยๆนะครับ นะมันก็จะกลายเป็นเปิดเปิดการมองเห็นเองนะครับ นะครับมันชอบมันชอบนะฮะต้องจะพยายามนะสวัสดีครับพี่สุดาน้ำครับสวัสดีครับนะคุณจินตนานะครับผมนางพุทธครับนะครับคุณเดือนเพ็ญนะฮะ นะครับขอบคุณจริงๆทุกท่านเนาะนะครับ อ่าคุณ คุณกมลทิพย์นะคุณนรีรัตน์นะครับคุณสโนนะครับ นะขอบคุณทุกท่านคุณแอนนี่ครับผมนะครับ คุณชมนะครับผมนะคุณบำรุ่งนะครับคุณนิตยาคุณรัตดาวันคุณลี นะครับแอดย่านเล่นะครับฝากด้วยนะแต่ละช่องเนาะตอนนี้แอดมินและยูทูบเบอร์ทุกท่านก็ เป็นไปตามๆกันก็คือคนหายหมดเลยนะครับก็ฝากนะครับย่าฮันเล่นะครับผม นะครับ นะแอดย่าฮันเล่นะครับ แอดพี่ปุ้ยพีแอดพี่แสงนะครับแอดพัทรมนนะครับแอดติ๊กกี้นะครับผมแอดเรืองฤทธิ์แอดเรืองฤทธิ์ก็มีช่องนะครับพิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ แอดเรืองฤทธิ์แอดนักรบนะครับแอดนางฟ้านะครับเรา ก็คงเจอสถานการณ์เดียวกันนะครับนะแต่เราต้องเดินทางไปด้วยกันนะจับมือไปด้วยกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะคุณขวัญด้วยเนาะสวัสดีครับคุณขวัญนะฮะ คุณสุดาพิษนะครับผมนะฮะ นะครับ นะฮะคุณกัญจนานะคุณอเล็กยีนะครับผมคุณผ่องศรีด้วยเนาะคุณวรภานะครับ อ่านะฮะ ก็คุณกังฟูด้วยนะครับ คุณ บงกฎนะครับผมนะฮะคุณโรบอกนะครับ คุณโรบอกนะครับ คุณไทยบ้านนอกเอ้ยไม่ใช่ไทยบ้านขามสอ อ๋อไม่ใช่ไทยบ้านนอกนะไทยบ้านขามสอ นะครับ มีไทยบ้านขามสอนะครับคุณอำไพนะครับผมนะฮะ อืมนะฮะต้องขอบคุณทุกท่านเนาะคุณราตรีเดชด้วยนะครับ คุณสุกัญญานะครับผมคุณทัศนีนะครับ คุณสำราญนะครับนะครับ เดี๋ยวโปรโมทสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ที พี Skin Cream นะครับนะเซรั่มครีมกันแดดเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าสบู่นะครับซีบัคทอนเบต้าคูแคนนะครับแล้วก็ ที พี Coffee ที พี โกโก้ เสื้อองค์ปู่นะครับ สนใจนะฮะ สามารถนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ที่รักทุกคนครับคือสนับสนุนสินค้าจากบริษัทมนโอมนะครับถ้าสนใจก็เบอร์นะครับหรือ add ไลน์นะครับหรือ Facebook Facebook มี Facebook ลุงป้า ลุงพลป้าแตนนะครับ อ่า Family ใช่ไหมนะลุงพลป้าแตน Family ยังเป็น Facebook อยู่ใช่ไหมเออ ถ้า Facebook ยังชื่อนี้อยู่นะครับ นะครับแล้วก็ ที พี Skin Official นะครับสามารถติดต่อได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับผมนะ โปรเดือนอ้าวลืมแน่ๆนะโปรเดือนกุมภานะครับผมโปรเดือนกุมภานะครับ ที พี กันแดด สองจากราคาปกติหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับพิเศษก็คือเก้าร้อยเก้าสิบนะครับบาทนะครับ ที พี ครีมนะครับผมก็คือสองนะครับ สองอันราคาปกติ หนึ่งเก้าแปดศูนย์เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ที พี เซรั่มนะครับสองนะฮะ จากราคาสองห้าแปดศูนย์เพียงหนึ่งสองเก้าศูนย์บาทนะครับ โปรกุมภาพันธ์นะครับขอบคุณทุกท่านที่นะครับ ที่สนับสนุนนะครับขอท่านมีความสุขความเจริญนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับหนึ่งชั่วโมงพอดีก็ขอบคุณนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะครับตลอดจนบารมีองค์ปู่ปริจิตร นะฮะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณ วิญญาณอันบริสุทธิ์บริเวณนั้นนะครับตรงช่วย ดลบันดาลนะครับ อวยพรอวยชัยให้กับลุงป้า ลุงพลป้าแตนนะต้องบอกชื่อจริงเนาะแล้วก็ครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ที พี ทั้งหมดนะครับที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลกนะครับขอให้เขารับรู้รับทราบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้เขาเข้ามานะให้เป็นกำลังใจแล้วก็ ช่วยกดติดตาม YouTube ของช่อง ลุงป้านะครับ จากนี้เป็นต้นไปเนาะขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญคิดถึงใดสมปรารถนาทุกประการคนที่ดูผมอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องมีหลายคนขอให้ ถูกวันที่หนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ รางวัลตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งจนรางวัล ที่ห้าขอให้ทุกท่านจง ได้ตามปรารถนาทุกประการเทินสาธุสาธุ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมนะฮะ ที่สนับสนุนนะครับบ๊ายบาย